เห็นแล้วครับ โอ้แน่นมาก ความชั่วของมนุษย์ แล้วเราก็จะได้ ผมสั่งสองเล่มนะครับในราคาสี่ร้อยบาท
这一次我真的睡着了。
ชายชาตรี นี่ก็ยังแกะไม่ออกเลยแน่นมาก ครับ อดใจไม่ไหวแล้ว ว้าวเห็นด้ามนะครับ จะดู อุ้ย ยอดครับ เล่มนี้ นะฮะ เราดูกันชัดๆ อือหือ มีดเดินป่าที่สวยงาม ยี่ห้ออะไรนะครับ โค โลไบไบนะฮะ คมโอ้โหคมมาก โอ้โห หนักประทับมือ อือหือ นะฮะ เดี๋ยวเรา ยังไม่ได้ลองปลายมีดนะครับ สำหรับเดินป่านะครับ โอ้โห
这一次我真的睡着了。
โอ้ โอ้โหใหญ่นะอ่า
ซ่ากับเป๊ปซี่
เหลือสองร้อยสามสิบเก้าบาท
ได้
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย
นี่ครับ ไม่ผิดหวังนะฮะ
ทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียมคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรง
เล่มนี้รับรองปรี๊ดนะฮะสีรุ้ง
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ใหม่ Dove
ทูทูทูโอ้โห นี่ฮะ มีลายด้วย
ถ้าคุณเป็นคนที่รักรถและรถคือเพื่อนคนสำคัญ
อ่าลาย
เออซื้ออันนี้ให้น้ำน้ำโมดีกว่าเว้ย
ที่อยากดูแลให้สะอาดอยู่เสมอ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งชวนมาดูแลและรักษาความสะอาดให้กับพื้นรถไม่ให้คราบ
อันนี้เป็นของผู้หญิงอะ
คุ้มนะครับคุ้มคุ้ม
สกปรกทำให้คุณปวดใจ
ตี
ด้วยคอสโม
ตีเองไม่ได้นะฮะ
ชุดถาดปูพื้นรถยนต์หนัง พี ยู สามมิติช็อปครั้งเดียวได้ถึง
ไปเดินป่านะครับ
ห้า ชิ้น พร้อมของแถมเพื่อคนรักรถอีกเพียบถาดปูพื้นรถยนต์คอสโมมีน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายง่ายผลิตจากหนัง
เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ข้างในก็จะเป็น เก็บคมนะฮะ
พี ยู ให้ความสัมผัสที่นุ่ม มีความยืดหยุ่น ดีไซน์เป็นแบบสามมิติไร้รอยต่อ โค้งเข้ากับที่วางเท้ามีขอบข้างยกสูง
เก็บคมปลาย
ช่วยให้สิ่งสกปรกไม่กระจาย หรือไหลซึมลงบนพื้นพรม และถาดรองฝั่งคนขับออกแบบให้มีแผ่นรองสแตนเลส เติมลุคความสปอร์ตให้กับภายในรถ แถมยังช่วยรองรับบริเวณส้นเท้า ขณะที่เรากำลังขับขี่ ส่วนการทำความสะอาดก็ง่ายมาก แค่ยกออกเทสิ่งสกปรกล้างน้ำแล้วเช็ดด้วยผ้าหมาดเท่านี้ก็กลับมาสวยงาม
โอ้
พร้อมใช้งานต่อได้แล้ว
พร้อมแล้ว
คนรักรถจะพลาดเป็นเจ้าของได้ยังไง รีบโทรมาซื้อเลยตอนนี้ที่เบอร์
นี่ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหกซึ่งคุณจะได้คอส
มีไว้ไม่เสียแรงนะครับ บ๊ายบาย
ชุดถาดปู